เรียนท่านผู้บริหารบริษัท Light Up Total Solution จำกัดมหาชน ท่านผู้บริหารจากทุกองค์กร ท่านผู้มีเกียรติทั้งที่อาคารตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย รวมถึงคุณผู้ชมที่รับชมผ่านการถ่ายทอดสด และสื่อมวลชนทุกท่านค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่พิธีต้อนรับและแสดงความยินดี แก่บริษัท Light Up Total Solution จำกัดมหาชน หรือ LTS เนื่องในโอกาสเปิดการซื้อขายหลักทรัพย์เป็นวันแรกในตลาดหลักทรัพย์ mai ค่ะ ลำดับถัดไปขอเชิญทุกท่านรู้จักกับ LTS ผ่านทางวีดิทัศน์ที่จะนำเสนอต่อไปนี้ ขอเชิญทุกท่านรับชมค่ะ
แสงสว่างคือกุญแจที่ช่วยเปิดประตูสู่โลกใหม่ของเรา เป็นทั้งปัจจัยสำคัญในการยกระดับคุณภาพชีวิต เป็นทั้งศิลปะและการสร้างสรรค์ และสร้างความสดใสให้กับโลกของเรา สิ่งเหล่านี้เป็นไปได้ด้วยโซลูชันครบวงจรที่ Light Up Total Solution จากจุดเริ่มต้นของเราในปี สองพันเก้า Light Up Design เราไม่เพียงแต่พัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง แต่ยังคัดสรรและนำเสนอผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพสูงให้กับลูกค้าทุกท่าน พร้อมทั้งเรายังยืนยันความคิดที่ว่าการให้บริการที่ดีที่สุดแก่ลูกค้ามีความสำคัญสูงสุด ไม่ว่าลูกค้าจะเป็นบุคคลหรือธุรกิจขนาดใด ภายใต้วิสัยทัศน์ที่ว่า เป็นผู้นำด้านการจำหน่ายและให้บริการด้านแสงสว่าง พร้อมกับการใช้นวัตกรรม ในการช่วยเพิ่มความสะดวกสบาย และตอบโจทย์ให้กับทุกกลุ่มลูกค้าของบริษัท ที่ Light Up Total Solution เรามีการแบ่งสินค้าและบริการออกเป็นหลายแผนก เพื่อตอบสนองความต้องการและความพึงพอใจของลูกค้าอย่างครอบคลุม แผนกออกแบบแสงสว่าง เรามีทีมออกแบบแสงสว่างมืออาชีพ ที่เชี่ยวชาญในการวางแผน และออกแบบระบบแสงสว่างให้กับโครงการต่างๆ ทั้งในด้านการตกแต่งอาคาร และโครงการพิเศษอื่นๆ เราให้ความสำคัญกับการสร้างแสงสว่างที่สวยงาม และสร้างบรรยากาศในทุกโครงการ แผนกผลิตภัณฑ์ที่มุ่งมั่นสร้างผลิตภัณฑ์ที่ทันสมัย และครอบคลุมทุกความต้องการของลูกค้า และคอยพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ โดยเราตระหนักถึงความสำคัญของการออกแบบสินค้าที่มีคุณภาพสูง และทันสมัยตลอดเวลา เพื่อให้ลูกค้าได้รับประสบการณ์ที่ดีที่สุด แผนก ไอ ที ทำหน้าที่วางแผนและดำเนินงาน ไอ ที ของแต่ละโครงการอย่างมีประสิทธิภาพ รวมถึงพัฒนาแพลตฟอร์มที่ตอบสนองต่อความต้องการของลูกค้า และนอกจากการออกแบบระบบแสงไฟ และการขายสินค้าไฟส่องสว่างอื่นๆ บริษัทได้เห็นโอกาสด้านเทคโนโลยีสารสนเทศ จากศักยภาพของพนักงาน จึงขยายงานในด้าน ไอ ที เพิ่มเติม โดยในปัจจุบันมีโครงการต้นแบบจากแผนก ไอ ที ที่ไม่เกี่ยวข้องกับด้านไฟฟ้า ได้แก่ ระบบเสาไฟอัจฉริยะ แพลตฟอร์มระบบบริหารจัดการและติดตามทรัพย์สิน และแพลตฟอร์ม Smart City ทั้งหมดนี้มีเป้าหมายเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพให้ธุรกิจเติบโตได้อย่างรวดเร็วในกลุ่มธุรกิจ ไอ ที การทำงานของเราทั้งหมดนี้เป็นไปได้เพราะเราเห็นความสำคัญในบุคลากร ซึ่งเป็นกุญแจหลักในการทำงาน โดยมุ่งเน้นให้ทุกคนในทีมเข้าใจวิสัยทัศน์และค่านิยมของบริษัท เพื่อให้สามารถร่วมมือกันสร้างผลิตภัณฑ์และบริการที่ตอบสนองความต้องการของลูกค้าอย่างเต็มที่ เราเป็นผู้เชี่ยวชาญที่ค้นหาผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ ที่ตอบสนองกับความก้าวหน้าทางเทคโนโลยี และการออกแบบที่ล้ำสมัยอย่างต่อเนื่อง เราไม่เพียงแค่มองหาสิ่งที่ใหม่ แต่เรายังมองหาสิ่งที่มีคุณค่า และเป็นนวัตกรรมใหม่ในวงการได้ด้วย ทุกผลิตภัณฑ์ของเราต้องผ่านกระบวนการคัดสรรอย่างเข้มงวด เพื่อให้แน่ใจว่าไม่เพียงแค่ทันสมัยเท่านั้น แต่ยังต้องมีคุณค่าและประทับใจสูงที่สุด นอกจากนี้เรามีคลังสินค้าขนาดใหญ่ที่เต็มไปด้วยสินค้าคุณภาพและหลากหลายของเรา พร้อมด้วยระบบหลังบ้านที่สามารถจัดการสต็อกได้อย่างแม่นยำรวดเร็ว นี่หมายความว่าลูกค้าสามารถมั่นใจได้ว่าเรามีสินค้าให้เลือกหลากหลาย และพร้อมให้บริการตลอดเวลา เรามีความภูมิใจอย่างยิ่งที่ได้รับความไว้วางใจจากบริษัทชั้นนำของประเทศไทย ซึ่งเป็นการยืนยันถึงคุณภาพและความเชื่อมั่นในบริการและผลิตภัณฑ์ของเราตลอดเวลาที่ผ่านมา ความไว้วางใจนี้เป็นกำลังใจให้เราทำงานอย่างหนัก และเป็นพื้นฐานในการขยายธุรกิจ และสร้างความสำเร็จร่วมกับบริษัทคู่ค้าของเราต่อไปในอนาคต จากบริษัทเล็กๆ ที่ยึดมั่นในการบริการลูกค้าดุจครอบครัว และมีเป้าหมายที่ชัดเจนในการทำเกินความคาดหวังของลูกค้า เรา Light Up Total Solution คือผู้นำในแนวคิดของ Solution ครบวงจร ที่ทำให้ทุกสิ่งเป็นไปได้ บริษัท Light Up Total Solution จำกัด มหาชน
และที่จบไปนั้นนะคะเป็นภาพรวมการดำเนินธุรกิจของ LTS ค่ะ ลำดับถัดไปขอเรียนเชิญคุณแมนพงษ์เสนานรงค์รองผู้จัดการตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย กล่าวแสดงความยินดีกับ LTS ขอเรียนเชิญค่ะ
เรียนคณะกรรมการและผู้บริหารบริษัท Light Up Total Solution จำกัดมหาชนนะครับ แขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ที่สถาน ในออนไลน์นะครับ วันนี้เป็นโอกาสที่น่ายินดีที่ตลาดหลักทรัพย์ mai จะได้ต้อนรับบริษัท Light Up Total Solution จำกัดมหาชนนะครับหรือชื่อย่อหลักทรัพย์ LTS เข้าเป็นบริษัทจดทะเบียน โดยจะเริ่มทำการซื้อขายวันนี้เป็นวันแรก ในกลุ่มอุตสาหกรรมสินค้าอุปโภคและบริโภค ด้วยมูลค่าหลักทรัพย์ ที่ราคา ไอ พี โอ ที่ หกร้อยสิบเก้า ล้านบาทนะครับ นับเป็น หลักทรัพย์ลำดับที่ เก้า นะครับของปีนี้ที่เข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ mai นะครับ LTS เป็นผู้จัดจำหน่ายออกแบบและติดตั้งผลิตภัณฑ์ไฟฟ้าส่องสว่างและอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เกี่ยวข้องกับการใช้เทคโนโลยี Internet of Things นะครับในรูปแบบ Smart Pole Smart Home Automation ที่มีโอกาสเติบโตไปพร้อมกับการพัฒนาประเทศผ่านโครงการ Smart City ซึ่งตอนนี้เป็นหนึ่งใน นโยบายในการขับเคลื่อนประเทศนะครับ การนำบริษัทจดทะเบียนเข้าเข้าจดทะเบียนในวันนี้จะเป็นอีกก้าวสำคัญในการความสร้างความแข็งแกร่งทางด้านเงินทุนนะครับรองรับการเจริญเติบโตของธุรกิจนะครับเสริมสร้างภาพลักษณ์และเป็นที่รู้จักและยอมรับในวงกว้างนะครับจากทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง อันจะนำมาซึ่งการเติบโตที่บริษัทได้ตั้งเป้าหมายไว้ ผมขออนุญาตฝากท่านคณะกรรมการนะครับผู้บริหาร ให้ยึด หลักจริยธรรมธรรมาภิบาลในการบริหารงานรวมถึงการคำนึงถึงสังคมและสิ่งแวดล้อม หรือที่ตอนนี้เป็น issue ที่ทุกคนให้ความสนใจที่รู้จักกันในนาม อี เอส จี นะครับ ในการดำเนินธุรกิจของบริษัทเพื่อให้เจริญเติบโตและยั่งยืนต่อไปในอนาคตนะครับสุดท้ายก็ขอขอบคุณคณะกรรมการผู้บริหาร ผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งที่ปรึกษาทางการเงิน ผู้จัดการการจัดจำหน่ายและรับประกันการจำหน่ายนะครับ และทุกๆฝ่ายที่ช่วยสนับสนุนการเข้าจดทะเบียนของ LTS ในวันนี้ขอบพระคุณครับ
ขอขอบพระคุณคุณแมนพงษ์เสนานรงค์ค่ะ ลำดับถัดไปขอเรียนเชิญคุณดารินกาญจนะ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท ออฟเอเชียแคปิตอล จำกัด กล่าวแสดงความยินดีกับ LTS ในฐานะที่ปรึกษาทางการเงิน ขอเรียนเชิญค่ะ
ค่ะก็สวัสดีนะคะทางผู้บริหารตลาดหลักทรัพย์นะคะแล้วก็ผู้บริหารบริษัท LTS นะคะรวมถึงผู้บริหารบริษัทหลักทรัพย์ ซี จี เอส ประเทศไทยนะคะดิฉันดาริน กาญจนะนะคะจากบริษัท Off Asia Capital ในฐานะที่ปรึกษาทางการเงินขอแสดงความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะคะกับบริษัท LTS นะคะในความสำเร็จในการเข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ในครั้งนี้นะคะ ตลอดระยะเวลาที่ร่วมดำเนินงานกันมานะคะก็ทาง เอฟ เอ เองเนี่ยก็ได้เห็นถึงความตั้งใจจริงนะคะวิสัยทัศน์แล้วก็ศักยภาพนะคะของบริษัทนะคะทั้งในด้านความสมดุลของฐานลูกค้าทั้งในด้านภาครัฐและภาคเอกชนนะคะในด้านของการให้ solution กับลูกค้านะคะจนสามารถที่สร้างความโดดเด่นในเรื่องของกำไรที่เหนือกว่าคู่แข่งในปัจจุบันนะคะทางที่ปรึกษาการเงินเนี่ยก็เชื่อและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในศักยภาพของทาง LTS เองเนี่ยจะทำให้ LTS เองเป็นหุ้นที่มีคุณภาพอีกหุ้นหนึ่งนะคะในตลาดหลักทรัพย์และสามารถสร้างผลตอบแทนนะคะให้กับผู้ถือหุ้นนักลงทุนและตลาดทุนของประเทศไทยได้อย่างยั่งยืนนะคะดิฉัน ในนามของบริษัท Off Asia ที่ปรึกษาทางการเงินก็ขอขอบคุณนะคะทาง LTS ให้ความไว้วางใจและให้ทาง Off Asia Capital เนี่ยเป็นส่วนหนึ่ง ของความสำเร็จในครั้งนี้นะคะขอแสดงความยินดีและขอบคุณค่ะ
ขอขอบพระคุณคุณดารินกาญจนะค่ะ ลำดับถัดไปขอเรียนเชิญคุณวีรยาศรีวัฒนะ หัวหน้าฝ่ายวาณิชธนกิจ บริษัทหลักทรัพย์ ซี จี เอส International ประเทศไทยจำกัด กล่าวแสดงความยินดีกับ LTS ในฐานะผู้จัดการการจัดจำหน่ายและรับประกันการจัดจำหน่ายหุ้นสามัญ ขอเรียนเชิญค่ะ
เรียนผู้บริหารตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย ผู้บริหารบริษัท ไลท์อัพ โทเทิล โซลูชั่น จำกัดมหาชน แขกผู้มีเกียรติตลอดจนสื่อมวลชนทุกท่านนะคะ ในนามของบริษัทหลักทรัพย์ ซี จี เอส International ประเทศไทยจำกัด ในฐานะผู้จัดการการจัดจำหน่ายและรับประกันการจำหน่าย ขอแสดงความยินดีกับบริษัท ไลท์อัพ โทเทิล โซลูชั่น จำกัดมหาชน หรือ LTS ที่ได้เข้ามาซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์ mai เป็นวันแรก การเข้าจดทะเบียนของบริษัทในครั้งนี้ จะช่วยทำให้บริษัทสามารถเติบโตอย่างก้าวกระโดด และมุ่งไปข้างหน้าได้อย่างมั่นคง เป็นบริษัทจดทะเบียนที่มีคุณภาพอีกแห่งหนึ่งในตลาดหลักทรัพย์นะคะ ในโอกาสสำคัญนี้ ดิฉันขอขอบคุณท่านคณะกรรมการ ท่านผู้บริหาร ที่ปรึกษาการเงิน และทุกส่วนงานที่เกี่ยวข้อง ที่ได้ให้ความไว้วางใจ บริษัทหลักทรัพย์ ซี จี เอส International ประเทศไทยจำกัด เป็นผู้จัดการการจัดจำหน่ายและรับประกันการจำหน่ายหุ้น ไอ พี โอ ในครั้งนี้ ดิฉันเชื่อมั่นว่า หุ้น LTS จะเป็นทางเลือกหนึ่งให้กับนักลงทุน ที่ต้องการเป็นเจ้าของหุ้นที่มีศักยภาพในระยะยาว และมีการเติบโตอย่างยั่งยืน ขอบคุณค่ะ
ขอขอบพระคุณคุณวีรยาศรีวัฒนะค่ะ ในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญคุณพัฒน์ ตรัสโคสิทธิ์ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท Light Up Total Solution จำกัดมหาชน ขึ้นกล่าวในโอกาสที่ LTS เปิดการซื้อขายหลักทรัพย์เป็นวันแรกในตลาดหลักทรัพย์ mai ขอเรียนเชิญค่ะ
เรียนผู้บริหารตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย ผู้บริหารบริษัท ออฟเอเชีย แคปิตอล จำกัด ผู้บริหารบริษัทหลักทรัพย์ ซี จี เอส International ประเทศไทย จำกัด และแขกผู้มีเกียรติตลอดจนสื่อมวลชนทุกท่าน ในนามผู้บริหารกรรมการและพนักงานบริษัท Light Up Total Solution จำกัดมหาชน หรือ LTS วันนี้ผมรู้สึกเป็นเกียรติและมีความภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่ง ในการนำที่ LTS ได้เข้ามาเป็นบริษัทจดทะเบียนเต็มรูปแบบ โดยจะเริ่มซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์ mai วันนี้เป็นวันแรก กว่า สิบสี่ ปีที่เราได้ดำเนินธุรกิจจากบริษัทเล็กๆ เราได้ยึดหลักในการบริหารดูแลลูกค้า คู่ค้า และผู้มีส่วนเกี่ยวข้องอย่างซื่อสัตย์สุจริตมาโดยตลอด และมีพัฒนาการอย่างไม่หยุดนิ่ง จนได้เป็นผู้นำในการให้บริการด้านแสงสว่างแบบ Total Solution ตั้งแต่การให้คำแนะนำด้านสินค้าไปจนถึงการให้บริการออกแบบแสงสว่าง โดยทีมงานมืออาชีพที่มีประสบการณ์และเป็นที่ยอมรับในระดับสากล เราได้คิดค้นผลิตภัณฑ์ใหม่ๆที่รองรับความต้องการของตลาด และนำเทคโนโลยีสารสนเทศเข้ามาประยุกต์ใช้กับสินค้าเพื่อเพิ่มมูลค่า อีกทั้งยังต่อยอดธุรกิจไปทางด้าน ไอ ที Solution ส่งผลให้การดำเนินงานของบริษัทเติบโตอย่างต่อเนื่อง และมีความสามารถในการแข่งขันได้อย่างดีเยี่ยม การที่ LTS ได้เข้ามาจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ mai ในวันนี้ จะทำให้เราสามารถยกระดับองค์กรให้มีความน่าเชื่อถือ เสริมภาพลักษณ์ที่ดีในการดำเนินธุรกิจ และยกระดับสู่มาตรฐานสากล และเพิ่มโอกาสในการขยายธุรกิจในอนาคต ในโอกาสนี้ผมต้องขอขอบคุณสำนักงานกลต. ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย ตลาดหลักทรัพย์ mai บริษัท ออฟเอเชีย แคปิตอล จำกัด ในฐานะที่ปรึกษาทางการเงิน บริษัทหลักทรัพย์ ซี จี เอส International ประเทศไทย จำกัด ในฐานะผู้จัดการจัดจำหน่ายและรับประกันการจำหน่าย บริษัทหลักทรัพย์หยวนต้าประเทศไทย จำกัด ในฐานะผู้ร่วมจัดจำหน่ายและรับประกันการจำหน่าย รวมทั้งขอขอบคุณทุกฝ่ายที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการผลักดันให้ LTS เข้าตลาดได้ในวันนี้ รวมทั้งต้องขอขอบคุณพันธมิตรและลูกค้าที่ให้ความไว้วางใจสนับสนุนบริษัทอย่างต่อเนื่องด้วยดีเสมอมา แต่ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือต้องขอขอบคุณคณะกรรมการผู้บริหารและพนักงาน LTS ทุกๆท่านที่ช่วยกันทำงานอย่างหนัก จนทำให้ LTS สามารถเข้ามาเป็นบริษัทจดทะเบียนได้ในวันนี้ รวมถึงต้องขอขอบคุณนักลงทุนที่ให้ความสนใจหุ้น LTS ผ่านการจองซื้อเข้ามาอย่างล้นหลาม สุดท้ายนี้ผมในนามตัวแทนผู้บริหารและ LTS ขอให้คำมั่นว่าจะมุ่งมั่นบริหารธุรกิจอย่างสุดความสามารถตามหลักธรรมาภิบาล โดยคำนึงถึงลูกค้า คู่ค้า และผู้มีส่วนได้เสีย และเดินหน้าขยายธุรกิจตามแผนงานที่วางเอาไว้ โดยคำนึงถึงสังคมและสิ่งแวดล้อมตามหลัก อี เอส จี เพื่อการเติบโตอย่างยั่งยืน และเพื่อสร้างสร้างผลตอบแทนที่คุ้มค่าให้กับผู้ถือหุ้นและนักลงทุน วันนี้เราพร้อมแล้วที่จะเป็นทางเลือกหนึ่งให้กับนักลงทุนที่สนใจหุ้นที่มีศักยภาพและมีการเติบโต สามารถต่อยอดช่องทางธุรกิจจากไฟส่องสว่างเข้าไปสู่ด้าน ไอ ที Solution ต่อไปได้อย่างมั่นคง ขอบคุณครับ
ขอขอบพระคุณคุณพัฒน์ รัตโคสิทธิ์ค่ะ และขอเรียนเชิญท่านผู้บริหารอยู่บนเวทีก่อนนะคะ ลำดับต่อไปจะเป็นพิธีการมอบเกียรติบัตรและโล่แสดงความยินดีจากตลาดหลักทรัพย์ เอ็ม เอ ไอ ขอเรียนเชิญท่านผู้บริหารบนเวทีค่ะ ขอเรียนเชิญคุณกิตติพงศ์วิมลโนดรองประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท Light Up Total Solution จำกัดมหาชน พร้อมกันนี้ขอเรียนเชิญคุณแมนพงษ์เสนานรงค์รองผู้จัดการตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยค่ะ ขอเรียนเชิญคุณแมนพงษ์มอบเกียรติบัตรแสดงความยินดีแก่คุณพัฒน์ค่ะ ขอเรียนเชิญคุณแมนพงษ์มอบโล่แสดงความยินดีแก่คุณกิตติพงษ์ค่ะ ขอขอบพระคุณท่านผู้บริหารทุกท่านนะคะและขอเรียนเชิญท่านผู้บริหารอยู่บนเวทีก่อนนะคะ ขณะนี้ดิฉันขอนำทุกท่านเข้าสู่ช่วงของพิธีเปิดการซื้อขายหลักทรัพย์เป็นวันแรกในตลาดหลักทรัพย์ เอ็ม เอ ไอ ของ LTS ขอเรียนเชิญท่านผู้บริหารบนเวทีค่ะ ขอเรียนเชิญคุณนุชนาถแสงชัด ประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายบัญชีและการเงินบริษัท Light Up Total Solution จำกัดมหาชน ขอเรียนเชิญคุณดารินกาญจนะ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท ออฟเอเชียแคปิตอล จำกัดค่ะ ขอเรียนเชิญคุณพัชระนนท์ชีวเกรียงไกร ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทหลักทรัพย์ ซี จี เอส International ประเทศไทยจำกัดค่ะ และขอเรียนเชิญคุณวีรยาศรีวัฒนะ หัวหน้าฝ่ายวานิชธนกิจ บริษัทหลักทรัพย์ ซี จี เอส International ประเทศไทย จำกัดค่ะ พร้อมกันนี้นะคะ ขอเรียนเชิญคณะผู้บริหารค่ะ รับหน้าที่สั่นระฆังร่วมกับพิธีเปิดการซื้อขายในวันนี้ด้วยนะคะ ซึ่งในระหว่างที่ตลาดหลักทรัพย์จะเปิดทำการนะคะ ในช่วงนี้ขอเรียนเชิญท่านผู้บริหารมองที่กล้องสื่อมวลชนสักครู่ เพื่อถ่ายภาพร่วมกันก่อนนะคะ ขอเชิญถ่ายภาพร่วมกันพร้อมๆกันนะคะ และในช่วงนี้ค่ะ ดิฉันจะให้ข้อมูลนะคะ เกี่ยวกับการดำเนินธุรกิจของบริษัท Light Up Total Solution จำกัดมหาชน หรือ LTS ที่กำลังจะเข้าทำการซื้อขายหลักทรัพย์เป็นวันแรกในตลาดหลักทรัพย์ mai นะคะ โดย LTS ค่ะดำเนินธุรกิจจัดจำหน่าย ออกแบบ และติดตั้งอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะคะ ทุกท่านคะ เนื่องจากเวลาในการเปิดการซื้อขายหลักทรัพย์เป็นแบบ random ค่ะ และบัดนี้ได้เวลาที่ LTS พร้อมเปิดการซื้อขายแล้วค่ะ เรามาให้สัญญาณพร้อมกันเลยนะคะ สี่ สาม สอง หนึ่ง ขอแสดงความยินดีกับบริษัท Light Up Total Solution จำกัดมหาชนค่ะ ด้วยราคาเปิดตลาด ห้าบาทเก้าสิบ สตางค์ และตอนนี้ราคาปรับตัวเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ขอแสดงความยินดีกับ LTS ด้วยนะคะ ในตอนนี้ขอเรียนเชิญท่านผู้บริหารทุกท่านมองที่กล้องสื่อมวลชนสักครู่นะคะ ให้สื่อมวลชนได้เก็บภาพแห่งความประทับใจในวันนี้ค่ะ ที่ LTS ได้เปิดการซื้อขายหลักทรัพย์เป็นวันแรกในตลาดหลักทรัพย์ mai ภายใต้กลุ่มอุตสาหกรรมสินค้าอุปโภคบริโภคค่ะ เรียนเชิญท่านผู้บริหารถ่ายภาพร่วมกันสักครู่นะคะ โดยทางตลาดหลักทรัพย์ mai ต้องขอต้อนรับนะคะ บริษัท Light Up Total Solution จำกัดมหาชน เปิดทำการซื้อขายหลักทรัพย์เป็นวันแรกในตลาดหลักทรัพย์ mai ในวันนี้ค่ะ ขอขอบพระคุณท่านผู้บริหารทุกท่านนะคะ และสำหรับผู้ลงทุนค่ะ ผู้สนใจสามารถศึกษารายละเอียดจากหนังสือชี้ชวนของบริษัทได้นะคะ ที่เว็บไซต์ของสำนักงานกลต ดับเบิลยู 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 ดอท เอส อี ซี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช และข้อมูลทั่วไปของบริษัทที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไลท์อัพโททอล ดอท ซี โอ ดอท ที เอช และเว็บไซต์ของตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย ดับเบิลยู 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 ดอท เอส อี ที ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช สุดท้ายนี้ค่ะ ตลาดหลักทรัพย์ mai และบริษัท Light Up Total Solution จำกัดมหาชน ขอขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ที่วันนี้มาร่วมแสดงความยินดีในโอกาสพิเศษนี้ ขอขอบพระคุณทุกท่าน และสวัสดีค่ะ